สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยครับเป็นเกมซุปเปอร์ลีกของตุรกีครับในคู่แรกครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับอิสตันบูลบาซักซีเฮียครับจะเปิดบ้านพบกับทางด้านชีวัสปอร์ครับอิสตันบูลนั้นถือว่าเป็นทีมที่มีอันดับคะแนนตารางดีกว่าอันดับที่เจ็ดนะครับชีวัสปอร์อันดับที่สิบห้าของตารางครับคู่นี้ผลงานล่าสุดอิสตันบูลเสมอกับอิยุปสปอร์ในฟุตบอลถ้วยมานะครับ ศูนย์ศูนย์ ขณะที่ชีวัสปอร์นั้นเปิดบ้านแพ้บอตรัมมาครับ ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับผลงานโดยรวมระยะหลังโดยเฉพาะห้าเกมหลังสุดเนี่ยทางด้านอิสตันบูลนั้นดีกว่าชัดเจนครับแล้วก็ head to head อิสตันบูลบาซักซีเฮียนั้นก็เหนือกว่าทางด้านชิวัสปอร์อย่างชัดเจนเช่นเดียวกันครับเกมนี้ก็เลยเชื่อว่าอิสตันบูลบาซักซีเฮียครับก็น่าจะเปิดบ้านเอาชนะชิวัสปอร์ไปได้ครับในเกมนี้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับคู่ต่อมาครับเป็นเกม เอฟ เอ คัพของอังกฤษนะครับจะเล่นกันในเวลาตีสองครึ่งนะครับเป็นเกมที่ตกค้างมาครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นั้นจะเจอกับอิปสวิชทาวน์ครับสองทีมในพรีเมียร์ลีกมาเจอกันเองครับอิปสวิชทาวน์ครับในว่าผลงานทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับบุกไปแพ้มาจากแค่สามต่อสองครับถือว่าเป็นเกมที่สูสีเลยครับแต่ว่าก็ยังไม่สามารถเก็บแต้มได้ขณะที่ฟอเรสต์ทีมเจ้าถิ่นนะครับพวกเขาเปิดบ้านเสมออาร์เซนอลครับศูนย์ต่อศูนย์ครับคู่นี้อย่างก็ตามครับฟอร์มโดยรวมเนี่ยนอตติงแฮมฟอเรสต์ดีกว่าครับแม้ว่าเกมนี้จะคาดว่าจะมีการ rotation นักเตะกันพอสมควรครับแต่ดูมุมไหนก็ตามครับเชื่อว่าทีมเจ้าป่าครับแต่ถ้าเจ้าบ้านวันนี้ก็น่าจะดีกว่าทางด้านของอิปสวิชชัดเจนครับเกมนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็น่าจะเปิดบ้านเอาชนะอิปสวิชทาวน์ได้ครับสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สามครับเป็นเกมระหว่างยูเวนตุสครับที่จะเปิดบ้านครับเป็นเจ้าถิ่นพบกับทางด้านเวโรนาครับยูเว่นั้นเกมล่าสุดนั้นเสมอเอมโบลีมา หนึ่งหนึ่ง ครับแล้วก็โดนจุดโทษแพ้มานะครับในเกมโคปาอิตาเลียนะครับส่วนทางด้านเวโรนาครับพวกเขาเฉือนชนะฟิออเรนติน่าได้หนึ่งต่อศูนย์ครับในเซเรียอาคู่นี้ฟอร์มห้าเกมหลังสุดก็ถือว่าพอๆกันนะครับแต่ว่า head to head ยูเวนตุสเหนือกว่ามากครับแล้วก็เป็นเกมที่เวโรนาแพ้ทางยูเวนตุสชัดเจนครับก็เชื่อว่าในฐานะเจ้าบ้านยูเวนตุสก็ชนะเวโรนาแน่นอนครับเกมนี้ สองศูนย์ครับเป็นอย่างน้อยคู่ต่อมาเป็นลาลิก้าสเปนครับเวลาตีสามนะครับซึ่งบียาร์เรอัลครับจะเปิดบ้านพบเอสปันยอนครับถือว่าเป็นสองทีมที่ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ครับถ้านับเฉพาะในห้าเกมหลังสุดนะครับทางด้านบียาร์เรอัลนั้นชนะสามเสมอสองครับขณะที่เอสปันยอนนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับก็คู่นี้เกมล่าสุดบียาร์เรอัลนั้นบุกไปชนะราโยเบกาโนมา หนึ่งศูนย์นะครับส่วนทางด้านเอสปันยอนก็บุกไปชนะอาราเบสมาเช่นกันครับ หนึ่งศูนย์ แต่ถึงจะฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ถ้าดูจาก head to head เนี่ยบียาร์เรอัลนั้นชนะเอสปันยอนมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับโดยสี่เกมหลังสุดเนี่ยเป็นบียาร์เรอัลที่กำชัยเหนือเอสปันยอนมาตลอดครับแต่ก็เชื่อว่าเกมนี้เช่นเดียวกันครับบียาร์เรอัลก็น่าจะเปิดบ้านถล่มเอสปันยอนได้ครับสามประตูต่อหนึ่งคู่สุดท้ายครับจะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกสครับคู่นี้สปอร์ติ้งลิสบอนครับจะเปิดบ้านพบเอสโตริลครับสปอร์ติ้งตอนนี้ก็กลับไปเป็นจ่าฝูงของลีกได้ครั้งครับขณะที่เอสโตริลอันดับที่แปดนะครับแต่ฟอร์มการเล่นในห้าเกมหลังสุดถือว่าสปอร์ติ้งยังไม่แน่นอนนักนะครับพวกเขาแพ้ถึงแพ้มาหนึ่งเกมและเสมอถึงสามนะครับมาเพิ่งชนะในเกมล่าสุดกับต่อกิลบิเซนเต้ในบอลถ้วยครับหนึ่งต่อศูนย์ส่วนทางด้านเอสโตริลชนะสี่แล้วก็เสมอหนึ่งครับไม่แพ้ใครนะครับคู่นี้ถ้านับเฉพาะฟอร์มหลังสุดเนี่ยถือว่าเอสโตริลก็โดดเด่นพอสมควรนะครับแม้ว่า head to head จะเป็นรองสปอร์ติ้งพอสมควรครับก็เชื่อว่าเกมนี้ชนะทีมเจ้าถิ่นครับก็น่าจะทำได้แค่เฉือนเอาชนะเอสโตริลได้ครับสองต่อหนึ่งครับและนี่ก็เป็นทัศนฟุตบอลของวันนี้ครับ